ถ่ายไปเรื่อยๆ
เรา ออกจากก็
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปจุดชมวิวถ่ายรูปทะเลนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นจากชายหาดมา ตอนอยู่ที่ชายหาดเราก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราลืมค่ะ <laughs> แล้วเราก็ลืมเสียบไม้เซลฟี่ด้วยค่ะ
เพราะว่าเราโกะนะคะ ตลอดเวลาเนาะ ไหน จุดชมวิวอยู่ตรงไหนนู่นอยู่ตรงโน้น
<laughs> จุดชมวิว เฮ้ย
ทางลงมานี่เนินชันมากไม่รู้จะขึ้นไหวไหม
สนุกดี ดูนะคะ <laughs> ไม่รู้
คนยิ่งตัวเบาๆอยู่เนาะสองคนเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่บุ๋ยจะพาขึ้นไหวไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้คือมอไซค์ที่เราแว้นมา
คันสีฟ้านี่นะคะ
คันสีฟ้านี่นะคะ <laughs>
นี่ไงมุมนี้เห็นชายหาด
เออ
แม่มึงหมด
อุ้ยระวังระวังพี่
ตายแล้ว
นี่ทะเล
พูดคำไม่สุภาพเข้ากล้องได้ไง
<laughs> ถึงทะเลแล้ว ฟิวฟิวอันนี้คือหาดถ้ำพังนะคะ